กันสำรวจนับแล้วได้ประมาณเกือบห้าสิบรอยนะ
นี่
เลยได้ตั้งชื่ออุทยานพุทธบาทเหล่าหลุม
เออมีรอยน้ำออก อืมนะ รอยที่นั่งนะ เออนะ <laughs> รอยเหมือนกับแท่นนั่งเออเออ เห็นไหม อืมดูลูก มัน
เนี่ยรอยพุทธบาทเนี่ยที่หลงหลงเหลือมาถึงปัจจุบันนี้ก็สาเหตุส่วนใหญ่ที่คนไม่เข้าใจนะ นึกว่าพระบาทเนี่ยต้องเป็นรอยเท้ารอยกงจักร แต่ว่าเรามาเห็นเป็นรอยแค่อุ้งเท้าอย่างเงี้ย
พามาสำรวจ
ก็เลยทำให้หลงเหลือมาถึงสมัยพวกเรา ที่เราสำรวจไปทุกภาคเราพอจะเข้าใจได้ เราเทียบเคียงกัน
รอยนี่ใหญ่มาก รอยนี้เบ้อเร่อเลยเนี่ยตรงนี้นะ
โอ้รอยใหญ่เหลือเกินตรงนี้ เรายังค้นพบเรื่อยๆระหว่างช่วงนี้นะ นี่เราถ้ามีอุปกรณ์ในการขุดคุยนี่ก็ดีมีมีดมีจอบมีเสียม เราคงจะได้ค้นคว้ารอยพุทธบาทได้
น่าจะใช่ มีแต่ ยาวๆ
นี่ก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้ที่หญ้าขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นรอยพระบาทแล้วก็เราก็ต้องมาดึงหญ้าแห้ง
นี่อีกเรื่องเปล่า เดี๋ยวนี้เนี่ย เอาเสียม ธงสีทอง
ตอนนี้เจ้าของไร่ยังไม่มานะ เดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวเราคงจะได้พบเจ้าของไร่ นี่ระหว่างนี้เราก็ สำรวจไปพลางๆอาจารย์ตุ๋ยได้นำรถ ปิกอัพมาด้วยเอาอุปกรณ์ในการขุดคุยมา ความจริงท่านก็เคยกันมาสำรวจมาดูกันทีนะนี่เราก็มาดูกันให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิม เราก็พบเพิ่มมากขึ้น
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ดูอันนี้เหรอเฮ้ยอาจารย์ตุ๋ยลืม ดูหัวมันหน่อย
นี่บริเวณที่แผนกล้องไปทั้งหมดเราจะเห็นว่าเป็น
ใครนับอะใครเป็นคนนับ
ลานหินที่มีรอยพุทธบาททั้งสิ้นเลยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน
เฮ้ย นี่อีกแล้วเนี่ย เนี่ยนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยส้นเท้าเนี่ยมันก่อนไป เนี่ยนะ เห็นไหม โน่นไปโน่นเลย ประจมหมด
นี่การเวลาผ่านไปธรรมชาติบ้าง ถูกทุบถูกทำลายอะไรไปตามกาลเวลา เราก็ต้องอาศัย สำรวจตรวจดูจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นคงไม่ได้
โน่นก็ลอยเยอะ
แต่มีร่องมีรอยอยู่พอจะเทียบเคียงได้แล้วก็ถือว่า
มันแบ่ง แต่มันลอยมันยาวไปโน่น
อนุมานเอานะ
แต่ยาวเลย
เราไม่ใช่มานั่งเดาด้วย
ตรงนี้เราไม่รู้แล้วเพราะว่าดินทับหมดแล้ว
เราก็มีของที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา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 ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ
ที่มีความสวยงามชัดเจนอยู่ก็เป็นหลักอยู่แล้ว รอยไหนชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็เป็นธรรมดา นี่เราก็ให้ปุ้ยคอยจดจำนวน
รับนี่รับทั้งนั้นเลยนะ
รอยนี้ยังครับ
ว่าที่เราเจอแล้วเนี่ย
เนี่ยนี่เลย อ่านี่
ที่ยังไม่ได้ใช้
ได้ขุดคุยดินออกมาดึงต้นหญ้าออกมาแล้วเนี่ยประมาณ นับไปได้เท่าไหร่นะ
นี่
อุ้ยแล้วรอยนี้มัน
เราก็ใช้เวลาอันสั้นนะ
รอยนี้
เรามีสถานที่จะต้องไปอีกหลายแห่ง ดังนั้นการสำรวจก็ต้องรีบร้อนทำทำเวลากันตลอด
อื
วันหนึ่งเราไม่แทบจะไม่ได้หยุดเลยนะตั้งแต่เช้าจดเย็น
ม โอ้โหท่านสุพจน์ หัวแหลมเปียบเลยเราไปปัดหัวไปถึงน่นนี่ไปอีกไปอีก เออเออเออ สุดนะอ๋อ
นี่ยังพบยังเจออยู่เรื่อยๆ
โอ้โห ได้ไหม เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามครับ หนึ่งสองสามสี่
ตามไปแล้ว
อาจจะแปดได้เลยวะไม่แปด
ฮะ
ก็ที่ความเนี่ย
ตอนนี้เราก็ทำพิธีบวงสรวงจนที่เป็นพระบาท ที่เป็นหลักหมายถึงว่าพระบาทใหญ่ชัดเจน ซึ่งต่อมาภายหลังนี้อาตมาก็มอบเงินให้ท่านสุพจน์ได้มาสร้างศาลาครอบเอาไว้นะ แล้วก็หลังจากสร้างเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูด้วย ก็ใช้เงินประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะ เราได้มีอานิสงส์ในการสร้างพุทธวิหารด้วย หลังจากนั้นเราก็มีใบสีดอกไม้มีฉัตรพุ่มเงินพุ่มทองฉัตรเงินฉัตรทองเราก็ทำพิธีบวงสรวงต่อไป
ตรงนี้ที่รวมพระพุทธเจ้า
ไหว้พระพุทธบาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้นในบริเวณนี้นะ
หลายพระองค์ อาทังคมาคเมพันเต หิปันสิโกโอปันไนโกปัจจตังเวทิตามโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต ทากินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ สัมปพุทธบาทและแท่นประทับนั่งอันประดิษฐานในนี้
นี่เราก็ โปรยดอกไม้ อาจารย์ตุ๋ยก็ส่งน้ำหอม เรียกว่าเราก็เดินไหว้สักการะบูชาเพราะรอยพุทธบาทมากมาย
เอาให้หมดนะ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เตรียมดอกไม้อีกนะ โอ้โหเยอะใหญ่ นี่ชัวชัวอะไรเนี่ย เนี่ย นี่นับไปด้วยนี่นี่ก็นับแล้วคุยกันเนี่ย คุยนี่นับด้วยนะ แล้วตะแคงเนี่ยไอ้ที่เหมือนว่านับไปด้วยเนี่ยตะแคงเนี่ยครับนับไปด้วยเนี่ย ครับ เอาไว้ก่อน อืม กลับไปกลับมา หลายหลายพระองค์ นี่เลย แม่ตรงนี้จริงๆแล้วน่าใช่เลยว่า มันไม่เป็น นี่นับสองเลย
กับอันนั้นโชว์คอนะ ที่จะใช่ที่จะใช่
นี่ก็ใช่ ตัวแทนนี่เอาเผื่อไว้แล้วกันนะ นี่ นี่ก็ใช่
ประธานฝ่ายคารวะ ตัวแทนนะ ตัวแทนคน เป็นประธานฝ่าย
นี่เราจะเห็นว่าบริเวณโดยรอบทั้งหมดพลานหินนี่มีรอยพระบาททั้งนี้
เยอะ
ตรงนี้นี่เอาไว้สักหน่อยไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ย อุ้ยรับไปด้วยนะ
เป็นที่รวมพระบาทจริงๆนะ
นี่ตรงนี้นี่เนี่ยอุ้ย
ไม่น่าเชื่อเลย
เออเอาไปด้วย ดูยิ่งเหมือน
ชื่อชื่อเรา
เออถึง เออ
นี่เจ้าของไร่มาแล้ว
มันมีถ้ำอยู่ในนี้อาจารย์อยู่ในในใต้นี่มีถ้ำ
เออ เออใต้นี้เป็นอุโมงค์เนาะ
ครับ
เขาดูแลรักษาอยู่ที่นี่นะเออ
ครับ
นี่แหละอธิษฐานกราบไหว้บูชาแล้วก็ไอ้ขอนไม้อะไรที่มันล้มเนี่ยนะตัดออกไปนะ
อืม ครับ
ไอ้ที่พลาดเนี่ยนะ
ครับ
เราออกไปแล้วก็เราให้ความสะอาดอีกหน่อยพระ พวกนี้ก็มาดูแลก็มาช่วยอะไรได้บ้างว่า เราไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกก็ทำไว้เป็นที่ อ่าศักดิ์สิทธิ์ไปนะกราบไหว้บูชาแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
แล้วมันมีลานหินอยู่เฉพาะตรงนี้เองเหรอ
ครับเออแถวๆนี้นะเด้อ
อืมอืม
แล้วหันกระสุดครับอาจารย์
อืมไอ้ถ้ำมันเข้าทางไหนน่ะ
สุดแค่นั้น ฮะ
เข้าทางไหนถ้ำอ่ะ
พ้นแล้วครับ
อ๋อ
คือเอิ้นเอิ้นยัง
ลงใต้นา
เราลงใต้นาใช่ไหม
ครับอยู่ใต้นานะครับ
เรารูปปีบะ
นี่ก็ว่ายังไม่ได้สำรวจอีกบางแห่งแต่ว่าน้ำอดินมันอาจจะฝังอาตมาก็เอา มาสำรวจนี่ถ้าว่าลักษณะเป็นหินแล้วรอยเป็นรอยยาวๆเนี่ย มันก็เป็นรอยพระบาททั้งนั้นแหละนี่ก็นับแล้วเนี่ยประมาณสามสิบกว่าแล้วตอนเนี้ย
ครับ
เป็นที่พระเจ้าประทับไว้หลายๆพระองค์นะ
ครับ
หลายๆพระองค์มารวมกันที่นี่เนี่ยโอ้โหหายากโยม
เลยเลย
ครับ
เป็นมงคลแล้ว
ยี่แปด เลยยี่แปดเขาฝันว่ายี่แปดพระองค์
ก็เอิ้นว่าเหล้าลุบบ่
เออ
เออ
เหล้าลุบ
แล้วฝนตกเมื่อไหร่เนี่ย
ตกเมื่อวานนี่ครับ
เมื่อวานตกเยอะไหม
แต่บ่เยอะครับ
เออบอกเยอะนะเออนึงก็ได้เราไม่พบเราก็เขียนว่าเป็นรอยพระบาทกลุ่ม
ครับ ครับ
พระบาทรอยพระบาทหลายพระองค์ รอยพระพระบาทหลายพระองค์ไม่ใช่สี่พระองค์พระบาทหลายพระองค์นะ เออเดี๋ยวจะให้ให้ให้งบไว้ เออเอาเอาทำเออแล้วก็ต้องระวังอย่าให้พระเนี่ย ที่จะมาทำนี่ที่มาเที่ยวมาท่องเที่ยวอะไรเนี่ยมาขุด เอ่อนอกเหนือไปจากที่พวกเรามาสำรวจนี่
มาพาคนหาของดีได้
เห็นภาพไม่ดีแล้วก็อย่าระวังนะพระนี่แบบร้ายมากเลย
ครับผม
มาพาถึง
มาที่มาคนหาของดีของเงินนะ
เออ
ครับ
สีนี่ร้ายมาก
ครับ
เนี่ยแต่มามา
นั่นแล้วผมก็ยอมอยู่กับคุณพระผมยอมเลยผมเลยเพราะ
แต่ถ้ามียังไงไปให้อาจารย์สุพจน์นี่แหละ
ครับ
เอ่อท่าน
ไปบอกไปก็ได้ยุบไป
ฝากให้ท่าน
ครับ
ประสานงานมันเป็นที่ของโยมเป็นโยมเจ้าของที่แต่ว่าท่านจะได้ดูแลเรื่องของ
ครับ
พระพุทธบาทโยมดูแลเรื่องของพื้นที่
ครับผม
นะ นี่คือที่สำคัญแล้วก็ระวังบอกลูกบอกหลานด้วยอย่าไปเดินข้ามอะไรถ้ามาเป็นขอบขอบที่เรายังไม่ได้สำรวจอีกเนี่ย
ดู
เดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะให้พวกพาพระมาเนี่ยเอาแสมเสียมเนี่ยค่อยๆแทะไอ้ที่ดินมันฝังเราก็ยังไม่รู้ไว้ว่ามันมีที่ไหนอีกบ้างนะ
ครับ
อืมแล้วว่าขุดนี่ก็อย่าให้มันทำลายเสียธรรมชาตินะ
ครับ
ค่อยๆแซะลองดินไปครับ อาจารย์ท่านมาจากวัดท่าซุงนี่ท่านสำรวจพระบาทมาทั่วประเทศเนี่ยท่านบอกว่ารอยตรงนี้เนี่ยมันเป็นรอยใส่รองเท้านะ
ครับ
ไม่ใช่ใส่ไม่ใช่เป็นรอยเท้านิ้วเท้า
ครับ
อ่าใส่รองเท้าแล้วเป็นเป็นเป็นรอยก็มีเป็นปลายแหลมเป็นอาตมาเรียกว่าพระบาทเกือกแก้ว
ครับ
เหมือนกับพระแก้วมรกตใส่รองเท้าก็เหมือนกับลิเกนั่นแหละ นั่นแหละเป็นพระบาทที่สำคัญกว่านิ้วเท้าอีกเหมือนกับในหลวงนั่นแหละถ้าแต่งชุดธรรมดากับท่านแต่งชุดกษัตริย์ไหนจะสำคัญกว่า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ในหลวงเวลาใส่รองเท้าเห็นไหมใส่รองเท้าธรรมดากับใส่รองเท้าทรงกษัตริย์ไอ้ไหน สำคัญกว่าไหมเนี่ยรอยรอยพระบาทของโยมเนี่ย
ครับ
บางแห่งมันก็ปลายแหลมบางแห่งก็บันมันมนนะนะ
อืม
อ่านั่นแหละเป็นการใส่รองเท้านะ
ครับ
มันรอยพระบาทจะไม่ใส่ไม่มีนิ้วเท้าทุกแห่ง ไอ้นี่เยอะ
นี่เราก็อธิบายเพื่อความเข้าใจโยมก็มาเล่าว่านี่ก็ดูแลมาตั้งแต่สมัยพ่อ
มันไม่ชัดหรอกเพราะว่า
ครับ
มันเป็นหินธรรมชาติเหมือนกับเราเหยียบ
แล้วก็บอกว่ามี เจ้าที่คอยดูแลนะ
เหมือนกับเราเราเองอะ เวลาเราถอดรองเท้าเราเดินไปที่ดิน
เล่าให้เราฟังเราก็งงว่าเจ้าที่คืออะไร ปรากฏว่า เป็นงูเหลือมนะสีน้ำตาล จะต้องเอา
นับได้เนี่ยประมาณนับได้ประมาณสามเท่าไหร่สาม
เครื่องเส้นมาให้อยู่เรื่อย
ครับ
เพิ่งเจอ เพิ่งเจอเนี่ย
ตรงนี้ใหญ่เนาะอาจารย์
เออใหญ่นะ
อืม
นี่คนดึงบอกคนหนึ่งจะไปรอดูนิ้วเท้าได้ไง
ครับ
เป็นรอยแบบไงท่านใส่รองเท้าเนี่ย
ครับเรื่องความอาจารย์นะ
รอยเกิดนะ
เออเนี่ยนี่นี่ด้วยนะ อืมอันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยปุ้ย นี่ด้วยเนี่ยเนี่ยยิ่งดูยิ่งเหมือนนะ เออใช่ไหม
อืมอืม
เออ เออเอาได้ได้นับไปได้หมดเลยแหละเป็นหลุม อืม เอามามาเลยนะ
นี่โยมเจ้าของที่ดินก็พามาดูไอ้
รอย
ที่งูเหลือมสองตัวผัวเมียที่ยาวสองวากว่าเนี่ย
แต่ที่นี้อยู่ตรงไหน ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละสวยแหละ
ที่อยู่ใน ในถ้ำเนี่ยใต้พื้นหินตรงนี้แล้วก็มาเจอส้นพระบาทอยู่ตรงนี้อีกนะ
เห็นชัดไหมอ่ะ
ครับ
เนี่ยรอยต้นอยู่นี่ เป็นรอยเกือกแก้วเลย มันโดย ขอบารมีท่านนะเอาเอารอยเอารอยที่โน่นของก่อนนะเดี๋ยวค่อยถามรอยที่นี่เนาะ
ครับ
อ่าเอาของโยมก่อน เอาสาธุสาธุ เราไม่ได้
นี่ก็เสียงไม้ว่าอธิษฐานนะ
เราไม่ได้ดูดูแคลนนะ
โยมก็บอกว่าทุกปีต้องนำหัวหมูมาเซ่นไหว้ที่หน้าถ้ำเล็กๆนี่แหละ
ลบหลู่ดูถูกท่านนะ หากว่าผู้อารักขาที่นี่
เพราะว่าข้างล่างจะเป็นโพรงขนาดคนเข้าไปนั่งได้
ท่านมีหน้าที่อารักขาของสำคัญ
โพรงนี้ก็จะเป็นกลมแล้วก็เป็นมัน
ถ้าว่าเป็นรอยพระบาทจริงที่โยมได้อธิษฐานโยมชื่ออะไรครับ
แวววาวนะยาวตลอดสามารถทะลุไปได้ตลอด
โยมในที่อธิษฐานครั้งนี้นะ
แล้วก็มีน้ำอยู่ด้วยนะ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและก็ผู้คุ้มครอง
ส่วนถ้าเราเดินขึ้นมาก็เป็นพลานหินนะ
ขอให้ยาวออกไปจากที่เดิมนะบัดเดี๋ยวนี้
นี่เราก็เสี่ยงอธิษฐานนะ ปรากฏว่าเป็นไปตามนั้นจริงๆด้วย
อ่า
และเพื่อความมั่นใจแก่ญาติโยมที่เป็นเจ้าของที่ดินนะ
เป็นไงล่ะ ยาวราคาบริเวณนี้นะถ้าเป็นที่รอยพระบาทจริงขอให้สั้นนะไม่ให้ถึง อ่ะ เอ๊บ
อืม
เออ อ่านี่นี่เท่าเดิมนะ นี่นะ
ครับ
เออมาแล้วนะโยมนะ
มีแต่ว่ามีแต่เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นแหล้ว
เออใช่ใช่
อืม
แต่ว่าเออมันมีทองมีทรัพย์สมบัติเออก็ว่าไปอย่างไอ้นี่มันไม่มีอะไร
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาเขาเขาอยู่ข้างใต้เขาดูแลข้างบนอยู่
ครับ
เออ ไอ้นี่ก็น่าจะใช่นะ นี่
นี่ก็จากที่เราสำรวจเมื่อกี้ทำพิธีนี่ก็ประมาณร้อยเมตรนะที่เรามาพบปากถ้ำเนี่ย แล้วก็เห็นเป็นรอยปักไม้เท้าบ้างรอยเกือกแก้วบ้าง และบนหลังถ้ำก็ยังมีอีกสองรอยนะ นี่ก็เลยก็เราถึงได้บอกว่าเออทำไมจะมีเจ้าที่
ต้องใช้สปริง
คือเป็นงูใหญ่เฝ้าอยู่ที่นี่เพราะว่าเป็นที่สำคัญของพระพุทธเจ้านั่นเองนะ
ลูกผมมาผมกราบที่
แดงมันอยู่เครื่องมัน
ผมบ่จักนะ
ขอบพระบาท
มันบินออกเนาะอาจารย์
มันบินไปเนี่ยตรงนี้คนถึงไม่ได้สังเกตดูแต่โดยมากอาตมาที่ว่าทำไมถึงดูพระบาทจะดูส้นก่อน
ครับ
เมื่อยังใจใครคน
ครับ
เพราะส้นนี่โดยมากทำลายยากเขาอ่ะมันจะ
ใครคน
มันที่แคบตรงนี้
ครับ
เราจะดูส้นแต่ถ้าส้นชัดจะใช้ได้นะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยถูกทำอะไรไม่งั้นเราจะเห็นชัด
ครับ
มันตาดี
มันบินออกเนาะตัวนี้อาจารย์
บินออกไปไง
มันบินออก
อ่าใช่ไหมแล้วไปขอบเดิมอยู่ไหนไหม
ครับ ครับ
นี่ถ้าเราเอาขอบมานี่มานี่ก็พอดีเลย
ครับ
ขอบพระบาทเลย ปลายแหลม
ครับ
ไอ้เนี่ยคนไม่รู้เพราะเหตุนี่แหละ
ครับ
นี่บางทีก็ก้อนรอยพระบาทถูกทำลายโดยธรรมชาติก้อนหินมากระทบแตกไปบ้างร้าวไปบ้างอะไรเราก็ต้องสันนิษฐานกันไป ก็อธิบายให้เจ้าของไร่เขาได้รู้ในความเป็นจริงเราก็เดินทางต่อมาที่
อยู่หน้าถ้ำ
เล้าข้าวนะเขาเรียกว่าเล้าข้าว เป็นรอยพระบาทอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก
เอามา เอาดอกไม้มา
นะท่าน สุพจน์ได้นำมาที่ลำห้วยเนี่ย
อ่า
นะเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เราหลุบอยู่
สามพันห้านะ เออโยมมาช่วย นะโยมนะ
ได้มอบเงินถวายให้ท่าน
ครับ
สามพันห้าร้อย บาท
เฮ้ยมาโยมมาเนี่ยโยมมานี่โยมนี่
ครับ
เดี๋ยวไป ไปดูที่เจ้าที่เขาอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาบูชาสักการะ รอยพระบาทแห่งนี้ และสร้างศาลาครอบ ขอผลบุญทั้งหมดนี้ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาเขตนี้ ขอบารมีท่านทั้งหลาย ได้ปกป้องคุ้มครองอันตราย ประสิทธิ์ประสาทผู้ทั้งหลายที่มากราบไหว้อธิษฐานให้สมความปรารถนา อ้าวมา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  อ้า โอ้โหในปลายแหลม ไป อันปลายทับอันนี้นะนี่พระบาทธรรมดาอยู่โอ้พระบาทนี่สองชั้นนะ
สอง
แบบเมื่อคืนนี้นะครับ
เออเออเออเพิ่งเห็นเนี่ย
ไปทางขวา
เออเอามามามาฮะเอาไปมาน้ำพระบาท นี่ ไว้ตลอด
นี่เป็น <coughs> จังหวะที่พอดีมีน้ำในรอยพระบาทขังอยู่นะ เลยก็เป็นน้ำมนต์น้ำสำคัญนะ เราจะว่างมงายหลงหลงไหลก็แล้วแต่นะเพราะว่าเราเชื่อในความ สำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ประทานให้ไว้
โอ้โห ไปข้างบนวางแผนที่จะสร้างศาลาครอบ อ่าเสร็จแล้วเราก็เดินลงมาวกมาตรงนี้อีกเนี่ยจะเป็นอยู่ใต้ถ้ำที่ปาลานหินอยู่นี่ ที่โยมเล่าบอกว่าที่โยมบอกกับเจ้าที่นะคืออะไรกันได้นะ
ครับเป็นงูครับ
งูงูอะไรนะ
เป็นงูเหลือมใหญ่ครับ
งูเหลือมใหญ่ขนาดไหนลำตัวนะ
ครับ ที่แล้วครับโอ้โหใหญ่
ยาวเท่าไหร่ได้
ยาวสองวากว่า
สองวากว่าประมาณกี่ตัว
ครับ สองตัวครับ
สองตัวสีอะไรนะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเลย
ครับ
ออกมาตากแดดพึ่งแดดข้างบน
นี่ผมเพิ่งแดดอยู่นี่ครับ
โล
อยู่ที่ไฮนานี่แหละครับ
โอ้กันโล
ครับ
เออไปเลยอยู่ต้องให้อาหารเขาทีบรรพบูชาเส้น
ครับ แล้วก็ลงมานี่เลยนี่ครับลงมาเข้ารูตรงนี้
อ๋อเขาเข้ารูตรงนั้นใช่ไหม
ครับลงมานี่เลยครับ
อ๋อลึกเข้าไป
ครับลึกลงมาพูนครับ
อืม โยมเคยเดินลงไปถึงไหนได้
ผมเข้าไปลึกเติบครับพูนแหละผมเข้าไป
โอ้เป็นช่องไปได้ตลอดเลยนะ
ครับมันนี่เป็นรูกลมครับอาจารย์
รูกลมเลยเหรอ
ครับรูกลมใหญ่
ยาวไปได้นะ
ยาวไปเลยครับอก
แล้วผมนี่ความสูงเท่าไหร่ได้
ความสูงนั่งได้ครับ
โอ้เข้าไปนั่งได้เลยนะ
ครับนั่งได้เลยครับ
คนเข้าไปนั่งได้เป็นรูกลมเลยนะ
ครับ ครับรูกลมเลย
มันก็รูมันก็เป็นปล่องพญานาคนะนั่น
ครับ
อืม
พญานาครักษาพระบาท
รักษาอยู่ ใช่
เรียกว่า
ให้เรามาวันนี้ฝนตกเมื่อวานนะทำให้เราเข้าไปสำรวจพระบาทเลยก็สะดวกไม่ลำบากแล้วก็อากาศก็ร่มเย็นค่ำคืนตลอดนะเรารับรวมแล้วสลับสรุปแล้วก็ห้าสิบรอยเนาะ
ฝั่งหนองหานก็พระบาทพญานาค
นะ
รวมทั้งเมื่อวานนี้
อ่าไม่ใช่วันนี้เนี่ยห้าสิบรอยก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้เดินทางออกไปเนาะ
เอาอันนี้ ครับ
ขอบคุณมากเลยโยมนะที่สามารถช่วยจะเป็นเจ้าของที่ที่อยู่ที่นี่เนาะ
ครับครับผม ครับ
นี่เราก็เมื่อกี้บรรยายผิดนะตรงนี้แหละคือเป็นที่อาศัยของเจ้าที่งูเจ้าที่สองตัว ส่วนครั้งแรกที่เราบรรยายนั้นก็เป็นถ้ำนะเป็นถ้ำธรรมะเป็นหลีบถ้ำที่มีรอยพระบาทนะ แล้วก็เหตุการณ์ผ่านมาหลายปีนะ นี่เราก็เดินมานะ ที่เล้าข้าว ถือว่าอยู่ ไม่ไกลจากบริเวณ นี้ทั้งหมด เมื่อกี้นี่เราไปที่พลานหินตอนนี้เราต้องลงมาที่
ยังรู้เลยนะ ดูไม่
ลำธารบ้างนะ
นับไม่ถ้วนเลย
เป็นเป็นพระบาทที่เราต้องสำรวจไปแล้วก็พบกันไปเยอะแยะมากมาย ซึ่งน้ำก็ไม่มากนะ เราพอที่จะมองเห็นได้เป็นหลุมเป็นบ่อ
ตรงนี้เหมือนลำธาร ข้างล่างจะโล่ง
โอ้โล่ง เอานี่ห้า หก คล้ายๆ
ตรงนั้นควรจะสูงจากลูก
อืม เอานี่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 เท่าไหร่ เจ็ดแล้วก็เมื่อกี้ นี่นี่ตรงนี้มันชื่อวังพระบาทนะ อ่าวังพระบาท อ่าต่อท้ายด้วยอะไรเขาเรียกว่า
เรียกวังเล้าเข้า
วังพระบาทมาก รอยนี้สวยมากเลย นะ จะภาพไปใน ในวิดีโอแล้วนะ
เมื่อกี้นี่เราตั้งชื่ออุทยานนะ
เยอะนะ
ลานพระบาทตอนนี้เป็นวังพระบาท
เรื่องรอย เมื่อกี้นับไปแล้ว
ใช่ไหม
เราได้ไหว้ทั้งอุทยานทั้งวังเลยในวันนี้
นับไปแล้ว
ส้มดี
เฉพาะช่วงเช้านี่เราก็ไหว้ไปเนี่ย
ปีซ้ายแหละ
เมื่อกี้ผ่านไปห้าสิบรอย ตรงนี้นับแล้วเป็นรอยเล็กรอยใหญ่ก็ห้าสิบกว่ารอยห้าสิบหกรอยได้โดยประมาณ นี่เราไหว้กันเป็นร้อยนะรอยพระบาท
ที่ร้อยไม่ด้วย
แล้วกล้องบันทึก ถ่ายแทบจะไม่ทันเลย รอยพระบาทมีมากเหลือเกิน เราไม่คาดคิดเลยว่าภาคอีสานจะเต็มไปด้วยรอยพุทธบาท เดิมที่เรา สำรวจทางภาคเหนือนี่เราก็พบมามากมายหลายแห่ง
นี่นะ
ที่มีชื่อเสียงนะ
เอาไว้
เวลานี้พระบาทที่เป็นธรรมชาติอยู่ในอีสานนี่โอ้โห เป็นพระบาทหมู่ทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ใช่มีรอยเดียวนะมีนับไม่ถ้วนเลย
เขาเรียกวังอะไรนะ
มันก็ใช่ครับ
อ๋อพื้นที่ตรงนี้เป็นที่
น้ำ ลำมน
อืมแต่ก่อนเคยเห็นดวงแสงดวงไฟขึ้นไหม
มันจะมาจากถ้ำทองครับ
ทำทองเหรอ อืม แล้วแถวนี้มันแปลกไม่เหมือนที่อื่นนะ
ครับ
แต่มันเป็นหลุม
มันมันมันจะมาตรงตรงนี้นะครับอาจารย์อาจารย์ครับจะมามัน
ยาว เออ
มันจะมาทำทองเรื่องทำทำทำอยู่ครับที่ผมเคยสร้าง
เออ มีทำอะไรนะ
ทำอยู่ครับ
ทำอยู่
ทำอยู่วันทอง
โอ้ อืมคุยคุย
นี่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ บอกว่าเห็นดวงไฟที่ที่บริเวณเชิงเขาซึ่งมีถ้ำนะ นี่ก็บริเวณนี้ก็มีที่สำคัญหลายแห่ง มีทั้งภูเขาเลยยังไม่ได้สำรวจนะ ซึ่งจะมีถ้ำมีอะไรบ้าง นี่เราก็เดินกันไปสำรวจกันไปเรื่อยๆระหว่างที่เป็นลำธารที่น้ำแห้งลงไปมองเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อ
โอ้ยนักจะมาชมเลย เป็นชอบ คนกินอืม
ทำท้องจน
อืม
ทำท้อง
อืม
ปัญหาในยานิโก้
อืม
มันต้องของฟันผม
ฝันอย่างนั้น นานเมื่อฝันมาเมื่อเมื่อไหร่เนี่ย
ฟันมาตัดอ้อยพี่กายนี่
ฝันเมื่อปี ปีกายนี่นะ
พี่กายนี่ครับ
ก่อนที่จะมา มาแต่ว่าโยมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นมีรอยพระบาทใช่ไหม
ไม่ไปรู้
เออมันมีต้นโพอยู่ขึ้นเองเลยเนาะเห็นมันมีคนมาขอหวยขออะไรเรื่อยเลย
ครับ มีคนมาเนี่ยมามาขอฟันผมบ้านว่าอยากได้ยังมาบอกว่าจะให้ยังให้ว่าจะให้
เออ เออ เออ
นี่ผมขอเฝ้าได้ผู้เดียว
เออ
อยู่นี่นี่
เหรอคนอื่น
คนอื่นเขาเฝ้าไม่ได้มาฉัน
เออ อืม
แล้วพอไม้พาไม้คือจำนี่นะให้บิ่งหนึ่งให้ผม นี่แบบนี้นะผ้าเอาไปตัดกางเกงนะมาฉันเขาก็ฟัน
ฝันเหรอ เออนี่
นี่ให้ผ้าสิล่ะ เอาไปตัดกางเกงมาฉัน
เออ โอ้โอ้
เอาไปตัดได้ยังไงนี่ไปมัน
เออ
บิ่งเดียวนี่มาฉันเดี๋ยวจะมีอีกไปฉัน
โอ้โหของจริงเลยนะตรงนี้ความฝันเลยเนาะ
ครับให้ผ้าแบบนี้ล่ะ
เออเออ
มา ชิ้นหนึ่ง
นั่นแหละนะใช่ใช่
ผมว่าเออเขามันตัดไม่ได้นี่ว่ามันวิ่งเดียวว่ะเดี๋ยวจะมีอีกไปฉัน
เออ
จะมาให้อีกไปฉัน
เออ สีแบบนี้เลยเนาะ
สีแบบนี้พอไหมวะฉัน
โอ้ดีใจนะโยมเนาะ
ครับ
โอ้ฝันนะตรงกับความฝันเนาะ
เอาฟันผม
นี่จะมาเหตุได้ว่า
ว่าเป็นวัง
อืมเป็นวังอาตมาจะช่างชื่อว่าวังพระบาทนะ
ครับ
นะตรงนี้เป็นพระบาททั้งนั้นนะที่เป็นรูปรอยเท้าเนี่ยขวาบ้างซ้ายบ้างนี่นะ พระบาทมีสอง
ครับมัน
เออ
อยู่ทำเมนมงพระอาจารย์ด้วยเพิ่น
เออ
ตัวนั้นก็ทีให้ผมอยู่หันบาทผมเลยพาไปบาท
เออ เออ
ไปเมื่อเช้าเนี่ย
เออ
เมื่อเช้านี่
เออ
เป็นแก้ว
เออเออ
เป็นลูกแก้ว
เออเป็นลูกแก้ว นี่แหละมีสำคัญอยู่ตรงนี้เนี่ยสำคัญ
ครับ
ถ้ำอ่ะเป็นที่เป็นที่
ที่เขาเขาฝันผมผมนอนอยู่อยู่ที่นี่
เออไปเข้าฝันไง
มา น้ำประปาแห้งแห้งมันมันแรงมาจันเดี๋ยวผมจะเปิดได้เองมาจัน มันยิ่งไม่ทำทำพูน
เออ
ทำอยู่กับพูนยิ่งมาจันมันมันเปิดอยู่ที่
โยมนี่เขาดีใจนะเพราะว่าเขาฝันเห็นเห็นผ้าสีทองนี่มาก่อน <laughs> บอกว่าตัดไม่ได้นะเดี๋ยวจะมีคนมาเอามาให้ตัด
ที่
เออแกก็ดีใจเล่าเป็น
ชุดละต้น มันก็ที่ไปอยู่บ้านใหญ่อย่างที่
สำเนียง เสียงอีสานแท้เลยดั้งเดิมเลยนะ
แต่ว่าคนเดียวลงมาไม่ได้แถวผมขี่หิน
เราก็ฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างก็อาศัยอาจารย์ตุ๋ยท่านสุพจน์ช่วยแปลให้บ้าง นี่เรามาทำพิธีไหว้พระบาทอยู่กลางลำธารเลยนะ เอาเฉพาะรอยที่ชัดเจนสวยงามนะห้าสิบหกรอยผ่านไป นี่เราก็ได้เสียงอธิษฐานไม้วาอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจเราก็หลังจากนั้นเราก็ได้ทำพิธีบวงสรวงต่อไป
ที่ที่โยมฝันเนี่ยนะ โยมจะเอายาวก่อนหรือเอาสั้นก่อน นี่เราวัด ห้าสิบห้ารอย อืม
นี่หลังจากเสียอธิษฐานไปตาม ที่ตั้งใจแล้วก็ปรากฏว่า พวกเราก็ได้โปรยดอกไม้ส่งน้ำหอมกันระหว่างนี้
เอาได้
ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะ ว่ามันเป็นรอยหินเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นรอยเท้าได้ยังไงก็สุดแล้วแต่ ท่านทั้งหลายจะพิจารณาในการที่ดูภาพการสำรวจรอยพระบาท
นี่ก็ใช่นะครับโยม
ซึ่งมันมีข้อมูลจากชาวบ้าน
ใช่ทุกรอย
ที่มาคุยมาพูดทั้งที่เราไม่ได้นัดหมายเขาไว้ล่วงหน้า บังเอิญเขาทำไร่อยู่บริเวณนี้เขาเห็นพวกเราเดินกันมาเขาก็เลยมาคุยด้วย แล้วให้ข้อมูลให้การสัมภาษณ์เป็นการไม่ได้นัดหมายกันไว้ก่อน
ตอนนี้เราก็มาที่วังเล่าเข้าเนี่ยจะมีรอยพระบาทอยู่ตามลำธารนี้นับเป็นสิบรอยนับไปประมาณสักห้าหกสิบรอย มากกว่าเมื่อกี้ที่เราไปตรงที่นนอีกนะ เลยโยมเองก็เมื่อกี้ โยมก็ โยมเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้โยมก็ อ่าฝันไว้แต่ปีที่แล้วเราความฝันเนาะ
ครับ
เออดีใจไหมโยม
ดี
เออมีความเชื่อไหมว่าเป็นรอยพระบาทเนี่ย
เสื้อครับ
เชื่อมั่นแล้วเนาะ
เสื้อมันเลย
ได้บอกเออดีแล้วโยมได้รักษาไว้ว่าเป็นรอยเท้าพระเจ้าเป็นรอยเกือบแก้วนะ
ครับ
ที่ประทับย่ำอยู่ตามลำธารเราได้ได้อาบได้ดื่มกินได้รอยพระบาทเนี่ยเป็นสิริมงคลเดี๋ยวเดินทางกลับกันไปนะออกไปทางด้านนี้ต่อไปเอารองเท้ามาด้วยเนาะ
นี่โยมนี่ก็ในมือก็ยังถือผ้าอยู่นะ <laughs> เออแกก็ปลื้มใจ
เอาเพื่อนล่าง
แล้วก็ล่ำลาโยมก็ออกเดินทางกันต่อไป
นี่แผลตื่นเก่าลูกแต่เก่าอยู่ ผมบอกจะทักเออไปฟังอะไรไปฟังที่ผูกทุ่งเลยทุกคนก่อน เดี๋ยวมันจะถึงคุณเรื่อย ไปเลยไปเลย
นี่บริเวณนี้นี่มีรอยพุทธบาทแทบทั้งสิ้นเลยเนี่ยเล่าข้าว
พุ่งดู
แล้วก็เหล่าหลุบสองแห่ง
เอาอย่าต้องลงไป
เราก็ไหว้พระบาทเป็นร้อยกว่ารอยในตอนเช้านี่หลังจากนั้นก็แดดเริ่มออกมาเราก็แวะฉันเพลระหว่างทางนะ เราก็มีอาหารเป็น พื้นบ้าน เป็นข้าวเหนียวบ้างอะไรบ้างนะ
โอ้ยมันนั่ง
ไม้เราลาย
แล้วก็แวะฉัน
เราก็ออกจากบ้านปุ๊บก็ปล่อยสะพานลงมาไม่ไม่เราขึ้นบันไดพาขึ้นบ้าน
เอาตาม เรียกว่าตามสภาพแวดล้อมนะ
อ่ะ
จะไปหาร้านอาหารไปหาภัตตาคารก็ไม่ได้ มาในป่าในเขาอย่างนี้นะเราก็ว่ากันไปตามธรรมชาติเท่าที่จะหาได้
น้ำขวด
ในตอนนี้เราก็ ขอนำท่านมาเหตุการณ์ที่เราจะเดินทางเข้าไปทางประเทศลาวนะ ตอนนี้เราก็ทำหนังสือเตรียมไว้เดินทางที่ตมนครพนม นะหลังจากเรามาทำเตรียมเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาว แล้วเราก็ไปไหว้ รอยพระพุทธบาทที่เวินปลานะ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม นี่เราก็มาเตรียมหนังสือที่จะเดินทางข้ามไปในวัน พรุ่งนี้นะ
ผมจะไปข้ามไปไหว้พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ คือผมไปศึกษาพระธาตุตำนานพระธาตุพนมแล้วเนี่ย ตอนที่ ตอนที่บอกว่าพระเจ้าเสด็จมาแล้วก็ไป ที่เมืองศรีโคตรบูรณ์ผมนึกว่านครพนม
ครับ
นี่เมืองนี้ก็ปรากฏว่าอยู่ฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้ผม
มาสองฝากฝั่ง
ยังไงครับโอ้กินเมืองไปเป็นสองฝั่ง
ครับแต่ก่อนจะไม่เป็นนครพนมครับแต่ว่าเมืองนครบุรีศรีโคตรบูรณ์ครับ
ครับ อ๋อชื่อเต็มนะครับครับ
ครับ สองฝากฝั่งโขง
อ๋อเป็นเป็นเมืองเดียวกัน
เมืองเดียวกันครับ
อ๋อ
อาณาจักรโคตรบูรณ์ครับ
ครับ
ที่ก็ได้ขึ้นมาข้างบนนี่ก็เลยเป็นว่า ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็เป็นอะไรเป็นนครพนมครับตอนนี้
อ๋อ
เป็นเมืองนครพนม
แล้วแล้วสีสีโคตรบูรณ์เนี่ยก็เป็นพระธาตุเก่าแก่ดั้งเดิมเหมือนกันนะครับ
ครับ
ดั้งเดิมนะครับ
ท่านเดิม
อ๋อ
แต่ก็มันจะไปให้ไปหรอกครับโอ้มันลำบากเหมือนกัน
อืมที่บอกเอาคน ที่ขับรถสกายแล็บเนี่ยที่อยู่ตรงด่านตมเข้าไปด้วย
ครับ
เขาเข้าไปด้วย
ไปก็ระมัดระวังครับพวกนี้มันถ้ากับ
นี่เราก็
อะไรอะไร
ที่เราไปที่พระบาทเวินปลานี่เราก็มาแวะที่วัดกกต้องนะเจ้าวาดกำลังสนทนาอยู่ว่าท่านสร้างวัดไว้ได้สวยดี
คิดไปเรื่อย ระวัง เอาเทียนไปถวายครับไปโพดไม่ใช่ไปจบเทียน ไปจับ
มีหอพุทธบาทจำลององค์พระธาตุนครบุรีศรีโคตรบูรณ์
แล้วก็ฆ่ามาหัวเลย ขณะเป็นลาวมันเป็น
เราร่วมทำบุญกับท่านไปหนึ่งพันบาทนะ
อะไรเป็นอะไร
หลังจากนั้นเราก็
ผมไม่ได้มาสอบโกงเมืองลาว
เดินทางไปค้างคืนท่านก็
เรียกว่าจอบเทียน
นะคนไทยไปลงเขาหมดเลยครับ
ฝากให้เราไป พักค้างคืนที่วัดโอกาสซึ่งอยู่ตรงข้ามกับประเทศลาวนะที่ด่านตมพรุ่งนี้เราจะได้เดินทางไปได้ง่ายนะ
ไปสร้างโน่นสร้างนี่อะไรให้เขาก็ จะเอาให้เงินให้เงินมัน มันมันหนัก กฎหมายมันอยู่ปากคน
โอ้
พวกนี้นะคอมมิวนิสต์สำคัญครับแต่ดีคือพวกเราเราเราดีครับ
อืม
เราดีมากครับ
ครับ
แต่ว่ามันไปทางผ่านมามันลำบาก
มันก็เลยทำให้
นี่ท่านก็
มีคนหนึ่งอยู่ภาคกลางครับ
บอกว่าเราไปประเทศลาวนี่ลำบากนะเป็นพระเนี่ย
ไปลงทุนสร้างสะพานใน
เราต้องทำหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัดนครพนมหนังสือต้องเตรียม
ภาษา ตั้งยี่สิบสามสิบล้านจะไม่ได้เงิน
นี่เราจะเห็นว่าท่านสร้างวัดได้ วิจิตรสวยงามนะ เราก็ได้มาร่วมทำบุญกับท่านด้วย
พระผู้มากที่มาตรงนี้เป็น
เลยวัดโอกาสวัดโอกาส กับวัดโอกต้อง